คันธนูหลากหลายสีสันด้านหน้าผมตรงนี้นะครับคือคันของ Sebastien Flute รุ่น Neo ครับ Neo Riser ตัวนี้นะครับเป็นคันธนูแบบราคาไม่แพงครับที่เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้มากสำหรับใครที่ต้องการมองหาคันธนูคันแรกครับอย่างคันธนูตัวนี้นะครับเป็นคันธนูที่มีความยาว 25 นิ้วนะครับทำด้วยวัสดุอลูมิเนียมนะครับเป็นการทำสี powder coat มีหลากหลายสีสันให้เราเลือกได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวคันตรงนี้เนี่ยมีน้ำหนักโดยรวมประมาณ 1,200 กรัม ก็เป็นน้ำหนักที่กำลังดีนะครับไม่หนักไม่เบาจนเกินไปคนที่เริ่มต้นใหม่ๆก็สามารถจะใช้งานได้ง่ายๆครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับรายละเอียดวิธีการใช้งานการปรับต่างๆของคันธนูรุ่นนี้กันครับ คันรุ่น Neo จาก Sebastien Flute รุ่นนี้นะครับลักษณะของตัว Pocket ตรงนี้จะเป็นแบบ ILF ก็คือเราสามารถจะใส่กับ limb แบบมาตรฐานนะครับของยี่ห้อไหนเนี่ยก็สามารถใส่คันตรงนี้ได้ตัว Pocket ตรงนี้เราสามารถจะปรับ tiller นะครับที่น็อตตัวนี้แล้วก็สามารถจะตั้ง Center Alignment การปรับแนวของ limb ได้นะครับซึ่งในชุดของคันตัวนี้ครับก็จะมีประแจตัวหกเหลี่ยมมาให้ทั้งหมดเลยสามารถจะปรับได้แต่คราวนี้มาลองดูวิธีการปรับกันครับ ในการปรับ tiller ของคัน Neo รุ่นนี้นะครับเราก็จะปรับที่น็อตตัวนี้ครับซึ่งมันจะมีน็อตด้านหน้ากับน็อตด้านหลัง2ตัวนะครับเวลาเราจะปรับก็คือการตั้ง tiller ตรงนี้ก็คือการปรับองศามุมของ limb นะครับถ้าเราไขตัวนี้น็อตตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันทำให้ limb ตั้งขึ้นน้ำหนักที่เราดึงเนี่ยดึงสายก็จะมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าสมมุติเราใช้ limb ที่24 ปอนด์เราก็อาจจะปรับจะบวกลบได้ประมาณนัก2ปอนด์นะครับตั้งแต่ประมาณ22 26เราไขเข้าไปสุดหรือว่าคลายออกมาสุดนะครับวิธีการใช้งานตรงนี้เวลาปรับก็คือเราจะคลายน็อตด้านหลังตรงนี้ก่อนนะครับใช้ตัวหกเหลี่ยมในชุดที่เขาให้มาเนี่ย คลายออกมานะครับปุ๊บโอเค เราก็แล้วแต่ว่าเราจะไขเข้าหรือไขออกนะครับถ้าเราจะไขเข้าไปเราก็ต้องคลายน็อตตัวด้านหลัง หมุนมันออกมานะครับหมุนมาด้านนี้นะครับเพื่อขยับทั้ง2ตัวเนี่ยมันจะไขชนกันอยู่แล้วก็ขยับขึ้นขยับลงไปพร้อมกันทั้ง2ตัวนะครับอย่างถ้าไขเข้าก็คลายน็อตตัวด้านในนะครับ ตัวน็อตตัวด้านหน้าตรงนี้ก็หมุนเข้าไป ครับแล้วก็เวลาจะล็อกให้แน่นก็คือมันจะมีประแจมาให้2อันแล้วก็ใส่2อันตรงนี้นะครับ แล้วก็จับ2อันหมุนชนกัน ทำตัวนี้เข้ามานะครับให้มันเข้ามาให้สุดแล้วก็ ชนกันมันจะอยู่ได้ด้วยการที่น็อต2ตัวนี้ไขเข้าไปแน่นชนกันแบบนี้ครับ สำหรับการปรับ Center Alignment นะครับหรือว่าแนวของ limb ที่เราจะตั้งให้แนวนี้มันตรงไปหรือขยับไปด้านไหนนะครับเราจะปรับที่ ตัวชุดปรับ Center Alignment ตรงนี้นะครับในการปรับตรงนี้ก็คือเราจะคลายน็อตตัวนี้นะครับมันจะมีน็อตล็อกด้านบนตรงนี้1ตัวก่อนเราคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน เพื่อให้ตัวแท่นตรงนี้สามารถจะขยับได้นะครับซึ่งการขยับแท่นตรงนี้เนี่ยมันก็จะขยับด้วยตัวหนอน2ตัวที่ชนกันอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราคลายตัวหนอนด้านนี้ออกนะครับแล้วไขตัวนี้เข้ามันก็จะทำให้ตัวแผ่นตัวนี้เอ็นออกมาทางด้านนี้นะครับลักษณะนี้สมมติผมคลายฝั่งนี้ คลายฝั่งนี้เข้ามานะครับแล้วก็ดันฝั่งนี้เข้าไป ปึ๊บ มันก็จะขยับเข้ามาที่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าเราต้องการปรับมากน้อยแค่ไหนซึ่งวิธีการเล็งการปรับนะครับก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่อาจจะลองปรับในส่วนของ Center Alignment มันก็จะมีวิธีการปรับการเล็งที่ทำให้ได้แนวคันที่ตรงครับ แล้วก็ปรับแล้วก็ไขน็อต2ตัวนี้เข้าไป ให้มันชนกันในตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะปึ๊บ โอเค แบบนี้นะครับพอได้ตำแหน่งเสร็จแล้วก็ล็อกน็อตตัวข้างบนตรงนี้ไป ซึ่งตรงนี้เราจริงๆเราสามารถจะปรับตอนที่เรายังขึ้นสายคันธนูอยู่ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องคลายน็อตตัวนี้ไว้ก่อนขึ้นสายเสร็จปุ๊บแล้วก็ปรับน็อต2ตัวนี้ขยับเล็งตรงนี้ได้ครับ Riser ตัวนี้นะครับเราสามารถจะใส่อุปกรณ์เสริมนะสำหรับการแข่งขันแบบ Recurve หรือว่า Barebow ได้ทั้งหมดเลยนะครับสามารถใส่ศูนย์เล็งได้นะครับใส่ตัว plunger นะครับ Stabilizer Clicker ใส่ได้หมดเลยมีจุดให้เราสามารถใส่ Stabilizer หรือว่า Damper ชุดถ่วงต่างๆได้3จุดครับก็คือด้านบนนะครับด้านล่างแล้วก็ตัวตำแหน่งใส่ Stabilizer ตรงกลางตรงนี้ครับโอเคคราวนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปลองยิงคันรุ่นตัว Neo ตัวนี้กันครับ โอเคครับคราวนี้เดี๋ยวลองยิงคันตัวนี้กันนะครับ น้ำหนักคันโดยรวมอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับว่าคันก็น้ำหนักมาตรฐานทั่วไปครับประมาณ 1,200 กรัมตรงนี้ อันนี้ก็คือผมลองยิงเป็นคันเปล่านะครับยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเราสามารถใส่ศูนย์ใส่ stab ได้หมดนะครับ จากที่ลองไปคือลักษณะของเวลาที่ยิงออกไปครับก็จะคล้ายๆกับคันในระดับเริ่มต้นทั่วไปนะครับคือเรายิงไปเนี่ยคันในระดับนี้เรารู้สึกได้ว่ามันจะมีแรงสั่นที่คันนะครับเป็นเรื่องปกติแต่ว่าการ balance ของคันเวลาเราถือคันเนี่ยผมว่าน้ำหนักด้านบนด้านล่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างโอเคกันนะครับเรายิงไปก็จะรู้สึกว่าคันสั่นหน่อยนะครับแต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นเนี่ยในราคาระดับประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เริ่มต้นที่ใช้งานได้ดีนะครับเราสามารถใส่ option เสริมแต่งต่างๆตามความต้องการได้หมดเลยครับ คันตัว Sebastien Flute Neo รุ่นนี้นะครับผมว่าเป็นตัวเลือกที่สำหรับใครที่อยากจะได้คันธนูเริ่มต้นราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีสีสันสวยๆให้เลือกมากไปหมดเลยนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับเราสามารถเอาไปใช้ยิงทั้งแบบ recurve นะครับแบบ barebow ใส่อุปกรณ์ต่างๆแต่งกับคันเราได้เต็มที่เลยในราคาที่ผมว่าหลักประมาณเนี่ย 4-5,000 กว่าบาทเท่านั้นเนี่ยสำหรับตัวด้ามมันนะครับก็สามารถจะใช้กับลิ้มรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้เพราะเป็นตัว Pocket หรือ LF นะครับใครที่อยากได้คันธนูเริ่มต้นสักคันก็มาลองดูที่ตัว Neo ตัวนี้ได้ครับ